ให้พี่คริสพูดถึงงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้งาน K Food Fair สองพันยี่สิบสอง นะครับก็มาทำอาหารเกาหลีกันแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกหลายวันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้สนุกมากครับขอบคุณลูกค้า เอ ที มากๆครับผม
จริงๆ skill การทำอาหารของเราเป็นแค่ไหน
คือเราไม่ค่อยได้ทำอ่ะเลยคิดว่าไม่น่าจะเก่งอะไรเงี้ยครับแต่เรามีความเข้าใจมันนะแล้วเราไม่กลัวน้ำมันเราไม่กลัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
คือบางอย่างเราก็ก็ดูเอาตามเนื้อผ้าว่าอะไรควรสุกก่อนอะไรแบบเนี้ยมั้งครับเนื้อสัตว์
แต่แยกแยกให้พี่ฟังดีระหว่างเข้าใจกับทำไม่เป็นมันยังไง
ผมว่าทำไม่เป็นคือไม่กล้านะคือกลัวความร้อนกลัวน้ำมันไปหมด
อ่า อ๋อ
จะแบบเอ้ยกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะทำไม่เป็นแต่คือเราอ่ะ ก็คือกล้าเลยกล้าที่จะใส่กล้าที่จะปรุงแล้วก็ชิมเอาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำเก่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีเคยลองทำที่คอนโดบ้างไหม
ทำที่คอนโดบ่อยนะพวกเมนูไข่เมนูเบคอนเนี่ย ทำจนเก่งเลยอ่ะ
ทำทานเองใช่ไหมคะ
คือหลับตาทำได้เลยนะเมนูไข่กับเบคอนอ่ะเพราะมันง่ายเพราะมันง่าย
เออ เออ
แล้วก็ทำพวกเมนูอาหารคลีนง่ายๆอะครับแบบสเต็ก
อ่า
อืมอะไรแบบนั้นนะครับ
เคยได้ทำให้ใครเพื่อนๆทานไหมคะ
เคยนะครับเคยครับ
เพื่อนๆว่า
ถ้าเป็นเมนูไข่เบคอนข้าวผัดอย่างเงี้ยผมผมเคยได้รับคำชมนะแต่ถ้าเป็นอาหารไทยที่มันต้องปรุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับไว้ก่อน
อ่าไม่งั้นถ้าพี่ถามว่าถ้าเราเคยสับไก่ที่ร้านเราไหม
ครับ อ๋ออันนั้นทำได้อยู่แล้วใช่ครับเพราะว่าข้าวมันไก่มันมันไม่ยากเราก็แค่ทอดไก่ให้อร่อย
เออ อ่า
ข้าวมีอยู่แล้ว
แล้ววิธีการแสะ
ก็เดี๋ยวหั่นหั่นโปะๆเลย
แสะไก่อ่ะ
วิธีหั่นไก่ผมหั่นไก่ได้
เท่ากันไหม
พี่เวฟพี่เวฟสอนแล้ว
อ่า
ก็ถ้าไม่เท่าเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นลูกเต๋าได้ ก็คือซอยมันเลย
อ๋อกลัวกินแล้วไม่ย่อยก็เลยแบบว่า
กลัวกลัวกินแล้วชิ้นมันไม่สวย
เออ
ก็ซอยเป็นลูกเต๋าได้
เออจริงๆเคยคิดจะไปตั้งใจไปเรียนเลยไหมเพราะว่าเรามีความที่อยากอยู่แล้ว
คือถ้าเรียนทำอาหารผมว่าผมไม่ต้องเรียนผมไปหาพี่เวฟก็ได้
อืม
เดี๋ยวให้เชฟช่วยสอนเลยอะไรเงี้ยครับมีคนที่เซียนอาหารอยู่แล้วเวฟครูไปจงผมใช่ครับ
เออให้ฝากเชิญชวนมาเที่ยวงานนี้
ครับผมก็ยังมีอีกหลายวันนะครับสำหรับงานนี้นะครับผมและเหมือนจะมีการอรรถพันธ์มาด้วยแล้วก็มีไบนอมาด้วยนะครับผมไงฝากด้วยนะครับยังมีอีกหลายวันเลยสนุกแน่นอนมาที่งานนี้นะครับผม
อืม
ที่ เอ็มคอเทียใช่ไหมลานเขาเรียกว่าลานอะไรนะครับ นั่นแหละลานลาน
ข้างล่าง
ลานข้างล่างนะครับผม
อืม
ฝากติดตามด้วยครับครับผม
อ่า อ่ะถามละครเวทีปิดฉากไปแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะ มันเหมือนผมยังหาทางออกไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืมอืม
ช่วยผมบอกช่วยบอกผมทีว่าทางออกจากรัชดาลัยอยู่ตรงไหน
อืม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 
ครับผมมีความสุขมากๆครับ
อืม
ขอบคุณพี่บอยถกลมากๆที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งในรายการเอ้ยในรายการวะ
เลยละคร
ขอบคุณพี่บอยถกลมากๆที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
อืม
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้มาเจอ ทีมงานที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้เจอกับพี่น้องนักแสดงแม้กระทั่งองซอมที่ดีที่น่ารักขนาดนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
ที่น่ารักแล้วมันประทับใจมากจน จนยังยังคิดถึงอยู่ทั้งวันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหช่วงนี้กรุ๊ปลั่นมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมจริงๆคิดสลัด character มันออกมาระหว่างละครกับละครเวทีเพราะละครเวทีมันจะใกล้ชิดมากกว่า แล้วก็ต้องเจอกันทุกๆรอบอย่างเงี้ยมันสลัดยากกว่าการเล่นละครปกตินะ
ก็สลัดได้สลัดได้ครับแต่ความประทับใจมันมันมีเยอะไงเรารับพลังงานมารุนแรงมากอะครับ
อืมอืม
แล้วอย่างที่บอกว่า ผมชอบการทำงานที่หนักผมชอบทำงานหนักนะผมชอบการทำงานหนักๆการทำงานที่เหนื่อยการทำงานที่ยากเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วพอเราผ่านมันไปได้อะ ผมจะ impress กับมันมากๆแบบทวีคูณขึ้นไปเลยความเหนื่อยในวันนั้นมันเท่าไหร่มันจะคูณเข้าไปในวันที่เราสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมอืม
มันมันก็มันก็มันก็อยู่ในใจเยอะมากเหมือนกัน
อืมจริงๆอยากมี
อืม
reunion อีกไหมหมายถึงว่ามีรอบไหมเพราะว่าหลายคนอยากให้เพิ่มรอบพิเศษ
เอา ขอเจออีกบ่อยๆได้ไหม
จะมีคิวเหรอ
มีเอาไม่มีก็จะมีจะเคลียร์เลย
เออ เออ
ครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกอ่ะผมก็อยากเล่นอีกเรื่อยๆเลยนะแต่แบบผมอยากได้ casting นี้อ่ะผมติด casting นี้มากเลยอ่ะอืม
เออ เอออย่างหลายคนดูแล้วรู้สึกว่ามันจับจิ้นกับพี่กัน
อ๋อ
เออมีทั้งแบบขี่คงขี่คอกันแบบเนี้ย
<laughs> เราสนิทกันครับพี่กันเป็นพี่ที่น่ารักมากๆผมขอบอกเลยคุณกันนภัทรนี่
เออ
จะพูดยังไงดีล่ะเรามีพี่น้องน่ารักครบทุกคน
เออ
มีทั้งพี่กันพี่ตั้มพี่โดม คือพี่พี่ตั้มกับพี่โดมเนี่ยเขาจะเป็นพี่ที่น่ารักในการที่ดูแลเรา คอยอยู่เป็นเพื่อนเราคอยฮีลใจเราคอยให้กำลังใจเราส่วนพี่กันเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้นแหละแต่เขาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นแหละไม่ใช่เป็นแบบที่คอยช่วยฮีลใจเราคอยช่วยดูแลเราเป็นเหมือนอย่างพี่ตั้มพี่โดมเลยแต่เขาจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง
แบบไหนแบบไหน อ๋อ เออ
เขาเป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างที่สุดยอดมากผมไม่อวยนะหมั่นไส้อยู่แล้วไม่อวยหรอกคุณกันนภัทรเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่แบบพอมันจบนะวันสุดท้ายอ่ะผมเดินไปบอกเขานะว่าแบบ พี่รู้จักคำว่า respect ไหม
อ่าอ่า
คำว่าแบบพี่จะทำอะไรอ่ะ
อ่า
ผมยังแบบว้าวอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยผมมั่นใจมากนะว่าบางอย่างผมทำได้ดีแล้วบางอย่างผมแบบผมฝึกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอผมมาเจอพี่อ่ะ
เออ
โอ้โหผมยังต้องฝึกอีกนานเลยวะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เข้าใจคำว่าประสบการณ์ไหม
เอออย่างซีนอย่างวันเนี้ยวันรอบเทสที่เขาไมค์เขาเสียอย่างเงี้ย
<laughs> เออมันใช่เลยอ่ะ โอ้โห
ตรงนั้นมันมันยังไงเราเราตกใจบ้างไหมเพราะว่า
ผมไม่สามารถที่จะแก้เกมได้อย่างเขาแน่นอนเรื่องแบบนี้มันความเก่งมันวัดกันไม่ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องของประสบการณ์และเวลาใช่ครับเขาทำงานแบบเขาทำงานมาโหยยากๆทั้งทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ครับ
เออ เออเออเออ
ก็พี่กันก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างผมบอกเขาไปแล้วผมจับมือเลยโบขอจับมือเลยนะ
เออ
วันหนึ่งผมจะเป็นแบบโบให้ได้ใช่ครับ
เออเออแล้วอย่างบางซีนที่คนเข้าไปดูแล้วเขากรี๊ดกันเรารู้สึกไงบ้าง
ซีนจูบปากนะฮะ
อุ้ย พี่ก็ตกใจ
ก็ ก็มันเป็นสิ่งที่นัดกันไว้ในบทมันไม่มีหรอกมันก็นัดกันแหละใช่ครับแต่ว่ารอบสุดท้ายไงผมก็เอาคืนเขามีผายปอดด้วย
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ผมผายปอดคืนเลยตอนเขาจะตายโดนธนูเสียบ
เออ อ่าอ่า
ใช่ครับก็สนุกสนุกครับ
เออเห็นรอบสุดท้ายพี่เบิร์ดไปด้วยใช่ไหม
น่ารักมาก ใช่ครับพี่เบิร์ดไปดูด้วย
เป็นไงบ้างเพราะเห็นคลิปคือแบบในคลิปคือตะลึงและอึ้งมาก
อึ้งครับ ไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะมาเลยใช่ครับแล้วก็
อืม
เขาเป็นเหมือนพ่อของเด็กแกรมมี่อยู่แล้วอ่ะพวกผมเป็นเด็กแกรมมี่ไงเพราะฉะนั้นเราก็แบบเห็นเห็นเขาอยู่ใกล้ๆเราก็
เออเออเออ เออ
impress เราเหมือนได้รับพลังตลอดนะครับอืม
เออเออเออ อยากจะรู้ไงเขามาถ้าแบบว่าพออย่างที่พี่บอยยังบอกว่าอยากให้ลงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยครับผมเชื่อว่าเด็กแกรมมี่ทุกคนอยากร่วมงานกับพี่เบิร์ดอยู่แล้วล่ะครับ
อืม
ผมเองก็อยากร่วมงานด้วยครับแต่ก็เอาเท่าที่ที่ที่สมควรครับได้เลยครับ
อืม อืมแต่ถ้ามีเพิ่มรอบหรือว่าถ้าจะมี reunion เวทีก็คือ
เอา คิดถึงมากเลยพี่
เออ
หนักเลยอ่ะ
ดูเหมือนคิดยัง move on จากนี่ไม่ได้เลยนะ อินไอ้ขนาดเนี่ย
อ่ะมันดีมันดีครับมันดีครับ
อ่ะ
มันการทำงานที่ผ่านไปได้แล้วมันแบบมัน wonderful มากเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปช่วยเหลือคน
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงบ้างที่เราพี่ฟังหน่อย
อ่าคือผมขับรถกลับบ้านครับใช่ แล้วอยู่ที่แยกลาดพร้าวแล้วรถมันมันมันติดมากมันแน่นมากอยู่หน้าแยกเลยหน้าไฟแดงเลยครับ แล้วผมเห็นแล้วว่ามันมีการบีบเลนจากการก่อสร้างใช่ครับสี่เลนเนี่ยมันอาจจะบีบเหลือกี่เลนไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ข้างหน้าผมเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะกรูกันเข้ามาบีบเพื่อที่จะวิ่งผ่านไฟเขียวไปให้ได้
อืมอืมอืม
ใช่ครับก็เลยเหมือนกับมีการเฉียดเฉียดกันเบียดเบียดกันนะครับแล้วพี่ผู้หญิงเขาล้ม ล้มตรงหน้าผมเลย
มอเตอร์ไซค์อยู่
มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์เฉียดมอเตอร์ไซค์ล้มไปโดนรถยนต์ข้างๆที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับ
อืม อืมอืม
แต่ภาพที่เราเห็นมันน่ากลัวเพราะว่าเหมือนเขาล้มแล้วรถเหมือนยังไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่มันก็เป็นไหลๆแล้วไงเพราะว่ามันอยู่หน้าไฟแดงพอดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ใช่ก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไฟแดงอ่ะ แล้วมันเป็นรถที่วิ่งโฟโฟอ่ะ
สวนไปสวนมา
โอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาเจ็บด้วยใช่ครับเหมือนเจ็บ ทั้งแขนทั้งขาเลยครับแล้วลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่ผมขออนุญาตบอกกับทุกๆคนก่อนนะว่าผมแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการช่วยเหลือนั้นนะครับ
อืม อืมอืม อืม
คือผมก็รีบลงไปแหละเพื่อที่หนึ่งเลยคือรถข้างหลังเนี่ยเป็นรถผมพอดีเขาจะได้ไม่ต้องกดดัน
อืม อ่า
คือเดินไปบอกว่าเออไม่ไม่ชิวๆชิวๆไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรมากรถอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยผมเองอะไรเงี้ยสบายๆครับแล้วก็เราพยายามที่อยากจะช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังสตาร์ทอยู่
เออ อืมอืม อืม
ผมก็เลยโดน
บิด
พี่พลเมืองดีอีกคนพี่พี่พลเมืองดีคนหนึ่งตีมือบอกน้องอย่าพึ่งเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์พุ่งเดี๋ยวบาดเจ็บกว่าเดิมอ่ะไม่ได้ช่วยแล้วนะมันจะช่วยไม่ได้ช่วยแล้วนะ
เออ อืม <laughs> อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บพอเขาขึ้นมาได้เราก็จะจูงเขาไปไปหลบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมตื่นเต้นไงไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วเคยเจอกับตัวด้วยผมตื่นเต้นมากผมก็จูงเขาแล้วเดินเดินเร็วไปหน่อยพี่คนเจ็บก็เดินช้าๆหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
ผมไม่มีประโยชน์เลยเอาจริงๆใช่ครับแต่ก็นั่นแหละครับแค่อยากให้รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วคอยแบบ
เออ เออ เออ
ช่วยอ่ะเหมือนเรามาอยากช่วยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
เออ เออ ย้อนกลับไปวินาทีนั้นอะไรที่มันตัดสินใจเราให้เราลงไปเพราะบางคนก็รู้สึกว่าก็คนก็มอเตอร์ไซค์ก็ช่วยกันอยู่ตรงเนี้ย
โอ้มันต้องลงเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะแบบทั้งภาพที่เห็นนะมันอยู่หน้ารถผมอ่ะไม่ไม่ลงไปก็ก็ก็ใจดำไปหน่อยนะใช่ครับแล้วก็เราเราเคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้มาแล้วแหละ
อ่าเออ อ่าอ่าเข้าใจ
รู้สึกว่าการมีเพื่อนอยู่อ่ะ มันดีมากเลยนะแบบการมีคนมาคอยช่วยถามว่าเป็นไรไหมให้ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมก็ทำได้แค่ให้ช่วยอะไรไหมครับอ๋อเท่าที่พอไหวก็ช่วยยกมอเตอร์ไซค์ยกอะไรแบบนี้ไปครับ
เออ เออพอเราลงไปช่วยเขาคือพยุงผู้หญิงไอ้พี่ผู้หญิงจำเราได้
คือผมเห็นเขาแขนสั่นเลยอ่ะเขาน่าจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออเออแล้วพี่ผู้หญิงก็จำเราได้มั้ย
ไม่ได้ครับ
เออ
ไม่น่าจะมีใครจำผมได้ยกเว้นมุมกล้องในรถเมล์กล้องนั้น <laughs> สักคนหนึ่งนี่แหละ
เออเออเอออ๋อนั่นคือถ่ายจากรถเมล์ด้วยที่ถ่ายมาใน
<laughs> ครับผม
TikTok นะ
ไม่รู้ครับผมอ่านเอาเขาบอกว่าอย่างนั้นครับผม
เออเออจริงๆถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้สำหรับพี่คิดว่ามันจะต้องแบบว่าตั้งสติยังไงหรือว่าจะต้องอะไรยังไง
คือคนที่ประสบอ่ะ บางครั้งจะมาบอกให้เขาตั้งสติมันยากนะเพราะเราเองเคยเจอแล้วมันช็อกมันตกใจมันเจ็บมันมันกลัวเดือดร้อนชาวบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะไปหมดครับผมว่าคนที่ตั้ง
อืมอืมอืม เขาช็อกเขาแบบว่าแบงค์
ก่อนที่จะตั้งสติ การตั้งสติผมว่าน่าจะเกิดขึ้นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับในการขับในการรีบร้อนเออเอออะไรแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น อืม
ว่าเราเราเองเจอมาแล้วเราก็จะแบบโหสติเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมแต่การที่คิดเข้าไปพยุงคุณพี่คนนั้นเขาก็ไม่ได้แบบว่าบาดเจ็บจนถึงกระจงกระดูกอะไรไม่ใช่
ไม่เห็นบาดเจ็บรุนแรงครับแต่มันน่าจะตกใจด้วยแหละมั้งแล้วมัน
อาจจะแค่เคล็ดขัดยอกอย่างนี้
ไม่รู้เลยครับคือผมพูดจริงๆนะว่าผมก็ไม่ได้ถามพี่เขาด้วยว่าเป็นอะไรไหมให้ผมอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วคนที่โทรหาคนที่โทรหารถให้มารับเขาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ผมนะก็เป็นพี่พลเมืองดีอีกคนนึงอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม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 
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเราก็นั่นแหละครับเป็นพลเมืองคนนึงก็ทำเท่าที่ทำได้
เออก็คืออยากจะแบบว่าขอบให้ให้ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ตรงนั้นด้วยพร้อมกันหมดเลย
ถูกต้องครับก็จริงขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยพี่ผู้หญิงคนนั้นด้วยครับแล้วก็ ผมว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังกันหน่อยครับอืม
จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนที่จะต้องมาอย่างนี้
ใช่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 ก่อนที่จะต้องมาตั้งสติ
เออ
ตั้งสติในการขับก่อนเลยครับอืม
เออโอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ